นี่เป็นคลอง ลักษณะเหมือนคลองไส้ไก่นะครับ หยุดนา นี่ทางนี้จะเป็นนาข้างบนเป็นนาหมด ทั้งหมดที่เห็นนี้ คนนี้นะครับเป็นคนขุดโดยใช้จอบ
มือเลย ใช้จอบเลย
โดยใช้จอบอันเดียว <laughs> นี่ครับทั้งหมดที่เห็น สุดยอดไหม คนอะไรอะใช้จอบขุดดูดิ เขาใช้จอบขุด อันนี้ก็เป็นการสูบน้ำ จะให้มันลงมาที่คลองนี้นะครับ เดี๋ยวก็เต็ม น้อย น้ำมันออกจากรูตรงดินเนี่ย สุดยอดจริงเลย สวัสดีครับ อันนี้ถัดจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่น้ำเริ่ม เต็มคลองแล้วนะครับ คลองที่เราแซวกันว่า พรานโบ้ใช้จอบขุด <laughs> ครับ น้ำเริ่มเต็มคลองแล้วนะครับ คลองนี้ก็ลึกนะครับ นี่ โดยน้ำพวกนี้ครับ มาจาก ปั๊มโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งไว้ฝั่งทางนู้น นะครับ นี่ก็เป็นท่อต่อมา ท่อนี้มุดมาจากนู่นปั๊มโซลาร์เซลล์ทางนู้นนะครับ ปล่อยมา ถ้าเราปิดนี่น้ำก็หยุดไหล นี่ถ้าเราปิด เรียบร้อยนะครับ น้ำก็หยุดไหล น้ำจะไปเข้าแทงน้ำ ด้านบนนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลังห้องน้ำ ครับ เดี๋ยวผมจะเช็คนิดหน่อย เปิดก๊อกหรือยัง โอ้ยังไม่เปิดก๊อก มันจะไหลได้ไง นี่ ก๊อกก่อน ให้มันเข้าไปที่หลังห้องน้ำ แหหวานปลาเหรอ คงจะหวานยากอยู่ นี่ไอโบ้กลับ ไปเอาโทรศัพท์โทรบอกมันดิ ถ้าจะหวาน น้ำก็จะ ต้องเข้ามาในท่อนี้นะ เอ้ย น้ำก็จะเข้ามาในท่อนี้นะครับ ขึ้นไปบนแทงน้ำ เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับ
เอาไหนไม่โทรหาตะบัว
บรรยากาศทุ่งนา เย็นๆ ผมพาเดินชมรอบทุ่งนานะครับ นี่ก็จะมีต้นมะม่วง ออกดอกออกผลเรียบร้อยแล้ว ครับ นี่เหมือนต้นกระท่อมไหมครับเขาเรียกต้นอะไรต้นตะโกหรือต้นอะไรสักอย่าง เฮ้ย ผลมันเป็นน้ำหนามอะ นี่ปั๊มโซลาร์เซลล์ของเราหลังจากที่ปิดก๊อกฝั่งทางนั้นก็น้ำไหล มาดีอยู่ ครับ เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้เพื่อให้น้ำมัน ปั๊มขึ้นห้องน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลขึ้นห้องน้ำ มาดูกันนะครับว่าน้ำ ไหลขึ้นแทงน้ำหรือยัง มีเสียงน้ำไหลมาแล้วเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นการเติม แทงน้ำให้เต็ม น้ำไหลมาปุ๊บ ก็จะมีน้ำในสายเต็มเพื่อใช้ในห้องน้ำ นี่เรามาลองดู น้ำแรงอย่างนี้เลยนะครับ สวยงาม เลยครับนี่ จาก พลังงานแสงอาทิตย์นะครับปั๊มไดโว่2 นิ้ว นู่นแสงอาทิตย์อยู่ที่นั่น เห็นไหมครับที่คนอยู่นะที่คนอยู่นั่นแหละ นั่นคือจุดที่เราตั้งปั๊มอยู่ มาดูครับ มันไม่ได้ไหลเบาๆเลยนะครับ ตรงนั้นก็เปิดทิ้งไว้อีกก๊อกหนึ่ง ตอนมันกลางสระเปิดทิ้งไว้อีกก๊อกหนึ่ง ไหลลงใส่ ก็ติดอยู่นี่ เปิดไว้หลายก๊อกเปิดไว้หลายทางมากน้ำยังแรงอยู่